พบกับผม Toze Channel ครับช่วงสุดท้ายของไทยแลนด์แม็กที่สุดขีด ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดมหาวนารามพระอารามหลวงนะครับผมตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ ใช่ ไม่ได้มานานมากๆแล้วเกือบ10 ปีได้ <laughs> สำหรับผมนะ เกือบ10 ปีได้เลยแหละ ใช่คือครั้งที่แล้วที่ผมมาเนี่ย ตรงยอดฝั่งนี้ครับ ยังซ่อมอยู่เลย ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้ว สวยงามมากๆนะครับ ใช่ วัดมหาวนารามพระอารามหลวง ใช่ แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณด้วยนะ ใช่ ใช่ โอ้โหอะไรเนี่ย ร่วมบุญ ใช้เวลาสั้นๆครับ วัดนี้ แค่ทางเข้ามาก็กินขาดแล้ว นะครับ สวยงามแบบไม่มีที่ติกันเลยทีเดียว นะครับทีนี้ก็เข้าไปดูด้านในกันครับแต่ต้องค่อยๆเข้าไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าร้อนมากเลย <laughs> แค่เดินตอนนี้ถ้าจะลวกเท้าแล้วนะครับ โอ้ ใช่โหยิ่งใหญ่อลังการมากๆ ใช่ ใช่ ต้องขยับเข้าไปอีกครับ นี่เลยครับ สวยงามสุดๆโอ้โห อลังการมากๆนะครับ ใช่ถ้ามาอุบล ถ้าสมมติว่าอยากจะมาวัดแล้วถ้ามาอุบลแล้วไม่มาวัดนี้ถือว่าผิดครับผมบอกเลย สวยงามมากๆพระวิหารพระเจ้าใหญ่อินแปลงเป็นพระอินแปลงนี่คุ้นๆเหมือนชื่อใน นครพนม ใช่ใช่ใช่ โหสวยงามมากๆนะครับ ยังไงก็ขอให้คุณผู้ชมมีความสุขมากๆนะครับผมรักษาสุขภาพกันด้วย นะครับเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัย แล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้Toze Channel ขอลาไปก่อน Thailand Max ขอลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีเด้อ